สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บนะคะ วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำพริกกะปิทำง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมากค่ะ มาดูส่วนประกอบในการตำน้ำพริกกะปิในวันนี้เลยค่ะ จะมีพริกจินดาสีแดงนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะ กระเทียมจ้ะเพื่อนๆ ที่สำคัญกะปิจ้า แล้วก็จะมีมะเขือพวงนะคะ ไปค่ะ ไปไปตำน้ำพริกกะปิที่ทำง่ายๆ แต่อร่อยมากค่ะ ไปรับชมกันเลยจ้า ตอนแรกใส่พริกกับกระเทียมลงไปโขลกในครกเลยค่ะ ค่ะ พอได้ลักษณะนี้เราจะใส่กะปิลงไปเลยนะคะ กะปิสาวจ๋าจะใช้เป็นกะปิหวานกับเค็มผสมกันนะคะ ใส่ลงไปในครกเลยจ้า ทำการโขลกต่อให้เข้ากับพริกเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยจ้า โขลกให้น้ำตาลมะพร้าวละลายดีเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวละลายดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่มะเขือพวงลงไปโขลกเลยค่ะ โอเคจ้า ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ มะนาวกันนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เติมผงชูรสนะคะ ใครไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้จ้า เอาสากคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำอุ่นลงไปด้วยนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไปเลยจ้า เราก็ใช้สากคนให้ ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ อือหือกลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ สูตรนี้ทำทานก็ได้ทำขายก็ได้นะคะ รับรองแซ่บถึงใจจ้า โอเคค่ะ ชิมรสชาติเมื่อถูกใจแล้วตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เดี๋ยวสาวจ๋าจะชิมรสชาติก่อนนะคะเพื่อนๆ อือหือ แซ่บถึงใจสาวจ๋าแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้ะเพื่อนๆ ใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำพริกกะปิทำง่ายๆ แต่ว่ารสชาตินี่เด็ดถูกใจมากๆเลยค่ะ จะทำทานเองก็ได้ทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้แซ่บถึงใจเลยจ้ะเพื่อนๆ ทานกับ ผักต้ม ผักลวก ไข่เจียวร้อนๆ หรือว่าปลาทูทอดก็ อร่อยมากๆเลยจ้า เพื่อนๆว่าน่าทานไหมคะ น้ำพริกกะปิสูตรสาวจ๋าค่ะ แซ่บๆยั่วๆอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวสาวจ๋าขอตัวไปทอดปลาทูก่อนนะคะ ค่ะ กับข้าวพร้อมทานแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาทานเมนูน้ำพริกกะปิแซ่บๆกับสาวจ๋านะคะ แซ่บๆยั่วๆอีกแล้วค่ะวันนี้ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ จะทานคู่กับหน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็จะมีปลาทูทอดจ้า เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวจ๋าต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ